เอาแวนจากวันนี้ได้ได้ตายได้แวนโอ้โหเรียบร้อยเนาะคำว่าโอยิงนี่อันนี้น่าจะตายเนาะหูดึงมาตัวนี้เรียบร้อยเนาะโโอ้หูบึงต้องคิวเองเนาะแต่วันนี้เราจะออนจากวันนี้แล้วบิึงเนาะตายหมดทีมเอานะจากวันนี้ผมเบิึงจังหวะดีๆเนาะจังหวะนี้ได้หูเรียบร้อยมากๆแบบนี้พูกพวกแบบนี้เรียบร้อยเนาะตาบินใส่แบบนี้ หูดึงมาเป็นกวนติซะจังวันนี้โหบ่งเนาะโอเคนันสบายดีวูแฟนมันทุกคนเนาะมันนี่ก็อยู่กับข้าพเจ้าคือเกานักคิดเลสพีเนาะซึ่งมันนี่ฮะกับอยู่กันในเกม ROV เนาะซึ่งมันนี่เนาะเขาจะมาสอนลิ้นแล้วก็ออกเครื่องของฮีโร่แก๊กนั่นเองเนาะโอเคเนาะเพื่อมาเป็นการซักซ่าเสียเวลาก่อนอื่นหมดเนาะก็มา ทดลองเบิร์กกสก๊อตสกิลอะไรทำไมก่อนเนาะโอเคเนาะกดเข้าไปทดลองกันเนาะโอเคเนาะสำหรับสก,กิลของแก๊กนะสก,กิลหนึ่งเนาะคือกราตีเนาะจะสร้างความเสียหายเนาะแระกาดเป็นการสโลส่ศนะัตรูเนาะนั่นแหสกิลที่หนึ่ง ว่าศัตรูแหงอยู่ใกล้ก็จะสร้างความเสียหายลายขึ้นแล้วก็สโลศัตรูลายขึ้นเนาะเคลนะ็ดสวดวสกิลสองของแก๊กนี่ยเนาะก็คือเป็นการดึงศัตรูเนาะคือเอาเวียงอันเวียงตะขอไปดึงศัตรูมาเนะาะเบืะองเนะาะจังหวะนีนะ้ต้องดึงแบบนี้เน,นี่ยมันก็จะมีการสโลศัตรูเป็นระยะเวลาสั้นๆเนาะประมาณนีน้สำหรับสกิลสอง เทนโซนาสกิลแอนติของแก๊กนี่เนาะเป็นการดูดศัตรูเนาะดูดศัตรูทั้งหมดที่อวีทั้งหน้าของเขาเนาะแล้วก็จะสร้างความเสียหายแล้วก็สร้างเกาะให้ตัวเองเนาะประมาณนี้เนาะสำหรับสกิลแอนติของแก๊กพอมาเบิ็งคอมโบสกิลเนาะก็คือการใส่สกิลหนึ่งเนาะดึงมาแล้วก็สกิลหนึ่งท็อปแล้วก็ดูดมาเนาะประมาณนี้โอ้โหหมดถือเนาะ ดูว่าจะใส่เป็นดูดมาแล้วก็กดแอนตี้เนาะเวลาเขากดแอนตี้นี่อย่าไปกดสกิลอื่นนะพอมันจะพอ,อมันจะหายแล้วเนาะสกิลแอนตี้เขาเนี่ยกดแอนตี้ใส่เนาะจาังหวะนี้ดูดมาแบบนี้เนาะแล้วก็สกิลจะหายก็กดสกิลหนึ่งแล้วก็กดสโลว์ก็ดูดมาแบบนี้ประมาณนี้เนาะสำหรับสเต็ปการใส่สกิลเ mm hmm. คลื่อนต่อไปเนาะไปเบิ้งเซตอุป,ปกรณ์เขาเนาะ โอเคนะสำหรับเซตอุปกรณ์น,นะก็จะประมาณนี้เนาะตัวที่หนึ่งครก็จะออกเป็นอ่าสระ่างเนาะสำหรับตัวที่สองก็คือเป็นเกล็ดตัวนี้เนาะจะเพิ่มมันต้านทานเวทจะเพิ่มเกาะอะไรทําไมเนาะสำหรับตัวที่สามนะก็เป็นเกาะสีส้มเนี่ยเนาะเพื่อว่าออกมาลดคู่ดอ,อกคู่ดาวเนาะเออมเอส่วนว่าตัวที่สามนะก็เป็นตัวนี้เนาะ เกาะตัวนี้เนาะจะเพิ่มต้านทานเวทเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มความไวอะไรทําไมเนาะพาสซีฟก็ลองไปอานบ้างเนาะส่วนว่าตัวที่สอก็เป uh, oh. ลี่นมาทอยนี่เนาะถ้าว่าศัตรูมีตาอ่อนักเวทแห้งแหงเนาะก็ออกอันนี้มาเนาะส่วนว่าตัวที่สุดท้ายเนาะก็เป็นเกาะสีส้มนี่เนาะก็คือจะเพิ่มเกาะเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็มีพาสซีฟอะไรทําไมเนาะประมาณนี้เนะสำหรับเซตอุปกรณ์ส่วนว่าเซตพลังแสงก็เป็นตัวนี้เนาะ ตาสีอะไรทำไมกะไปอ่านเบิ่งเนาะสุดท้ายนะก็เป็นอ่ารูนนะซึ่งว่าแนะอดน,นี้บ่มีนะรูนนั่งกากการเพราะว่าอดีตไม่เนาะแต่ว่าถ้าออกก็จะเป็นสำหรับเซตรูนก็นจะเป็นอ่าโพเทคโพเวสแลักกาโกลเด้นบอดี้ประมาณนั้นเนาะแต่ว่าแอดจะโบมีนะรูนบูนนะว่าขัดซอกมาเตใส่เนาะสหรับรูนมีแต่รูนกากกากอดีตไม่เลยเป็นนั่นนี่เนาะ เคเนาะต่อไปนะก็จะล้องปัดลิ้นบ้างเนาะกดเริ่มเลยเนาะจะลองตรวจสอบอ่าเบิง Set ้งเซตไอต่อไอเตมอะไรทำไมเนาะเคเนาะต้องเลือกซัพพอร์ตตำแหน่งซัพพอร์ตแน่นอนเนะ จะเล่นแก๊กเนอะต้องบอกเลยนลเนาะเดินกันว่าจะได้เล่นแก๊กหรืเอเปล่าเนาะเกมนี้หมูต้องแหงอกก่อนเนาะจังนนะจหวะนี้เขาจะเล่นแก๊กเนาะสตูดึงไปจเจ้าหนแก๊กนี่โอเคเนาะได้เล่นแก๊กสมใจเนาะ มาเบิกกันนะว่าลินแก๊กมือนี้จะเป็น่น้าไดเนาะยังก็จะเปลี่ยนเซตนี่เนาะเสดายนะรูนเีะยังโคตรกากเลยเนาะผู้น้าวเขาหารูนอะไรทําไมน้าได้เนาะอดีตก็สร้างมาเฮอตไอฮอดเดือนปลายเนาะแต่ว่ารูนนี่คือเก่าเนาะว่าเราก็ทอนนั่นมันรูนนี่เป็นการเล่นแต่ละค้อนที่คอนไว้แล้วคองค่างไว้นะสำหรับทั้งสองทีม โอเคเนาะทีมเฮาเนาะมีสแตามีแก๊กมีคิ ong, red, นนะักมีบูของแล้วก็ไอโอเรตเนาะสมาทีมศัตรูเนาะมีแวนเนาะมีวอคอตเนาะมีรดไอออนเนาะแล้วก็มีแอนเะนะิตนะแล้วก็คิวเรนเนาะลักษณะก็บ net, ่ ain, นะปเป็นอย่างเนาะพอพามาตรวจสอบเสร็จไอ้ต่อกปเต็มแล้วก็มาอืมสอนวิธีการลินอะไรทําไมจะคือเนาะแต่เป้าหมาย,ยาก็ต้องสนนบเลยเนาะแพ้บ่ได้เนาะ พอ,อลลินหมดแรงได้นี่โอเคเนาะเข้ามาอยู่ในเกมไปเทียบห้อยเนาะของสินทรพิทเาจะออกกับเป็นของร่มเนาะสกิลเท้าจะเฮียนกับเป็นสกิลสองเนาะต้องเบิ่งว่านักยิงจะไปเล่นไดนะ้เนาะไปน้ำนักยิงเนาะเข้ามาก็ต้องมาเซกปลอกเซกปลาอะไรให้นมูเนาะบอลลินตันดแรงได้เนาะก่อนจะไปเล่นตัวเองเนาะ โอเคบ่มี okay, อย่างะกะครับมาเล่นเราเนาะโอจังวันนี้เนาะบึงเนาะหูต้องไปซ่วยเนาะสำหรับอัารตาตต้องไปซวยมูเนาะจังวันนี้หูบึงเนาะมาป่วนบัฟฟังเขาเนาะบดได้เนาะแบบนี้ต้องมาเนาะต้องมากันบัฟชวยเนาะโอจังวันนี้หูบึงเนาะมึงเอาได้ได้จังวันนี้อนเอาได,ได,นนาได,ได้ได้เพื่อนเอาจังวันนี้เอา ตายได้ได้เขาโอ้โหมันลบได้เว้ยโอ้โหน่าสตูลินแบบนี้ระบากเลยนะทีมเขาเบึงหน่อยยังบยอมไปใส่หน่อยสำหรับจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยน,นะบูคองเราเสียฟเฟิร์ตบัตไปนรถทีมเขาจังหวะนี้โอ้โหโคตรเดือดเนาะสุูรินแบบนี้เลยวะเนาะ โอ้เบิ้งจังหวะน,นี้เอามาแล้วทำม,มาแล้วเพื่อนกูมาแล้วเพื่อนโอ้โหรออไรออนเนาะเบิ้งเนาะโอ้โหเรียบร้อยเนะาะเซตซารตาไปโอ้ลีนแบบนี้แล้วนะตูเกมนี้กำนันจะมาก,กันเป็นทีมเนาะศัตรูเกมนี้ โอ้ที่มาตายไปั้งสามเนาะถือว่าได้ผลมาสตูลินแบบนี้ตะลิยนกระลิยนเนาะจะกดเลนเขาเอาป้อมเนาะเพื่อสนะเนาะเขาอยากเอาบาปก็จะให้เขาเอาเนาะเอาจังหวะนี้แด่เดวอนเอาอืมต้องถอยนะเขาจังหวะนี้โอ้เบิรงเนาะโคตรแทงเนาะจะตายเนาะโอ้โหเรียบร้อยเนาะ หนอรอเจออ้อนนี่โคตรแพงเลย้าเบ่งนะถ้ามีเครื่องกันหนอโอ้เลเวลสี่แล้วจากวะนนี้ลำบากเราทีมลินแบบนี้ถึกจัตูโกดแบบนี้ต้องถอยมาเนะต้องบลูถอยมาจากวะนี้นน เอาแวนจากวันนี้ได้ได้ตายได้ไดแวนโอ้โหเรียบร้อยเนาะสวยงามสุดๆเนาะ้าวเบิงเนาะเขาจะกดเขาก็ได้เริ่มต้นเกมนะทำมีเครื่องมีอะไรทำไมนี่ต้องบอกเลยว่าเอาจากวันนี้ได้๋ยวแอนเนตเอาดึงมาแบบนี้เอามูนเนาะโอ้โหเบิงต้องถอยออกมาเนาะจากวันนี้เขาสกิลสแตนมันดีไวส้สำหรับแอ,แอนเนทวะ น่าจะไปใส่เนาะไบโอนี่ก็ได้โอ้ต้องถอยมาเนาะจังวันนี้เฮาโอ้เบิ่งเนาะโอ้โหกฎตารางประธานเนาะจังวันนี้โอ้สุดก็จะป่วนเกินเบิ่องเนาะไบโอมึงเห็ดตายอย่างเนาะมันรีอยู่ในป้อมเนาะโอ้จังวันนี้เอาเลยเพื่อนขึ้นนะัก ลองเราเล่นเทิเเงเงาจับน้ำหนักเราลอยอ่อนในสองจีรังจังหวะเมื่อกี้นี่จือเป็นรถชดเชยไว้เนาะเล็ดเกมกัเมเบเบิ้งเนาะเบิ้งเราไบโอเขาจะกลับกับวัดกับเนะาะเห็นใบโอรเราท่อเนาะโอเบิ้งเงานาะจังหวะนี้วนยาเขาเนาะ ต้องถอยอแล้วอย่าไปดันสูก้กับเขาเนาะมาแล้วเนาะเห็นตัวมาแล้วจังหวะเกี้แวบ,บๆโบม,มาก็ดันต่อได้ขนาดจังหวะนี้นะแอนเน็ตพอดั H, ดนตีซะจังหวะนี้ดูดมาคว่นะวงๆไบโอต้องยิงแล้วเพื่อนเออยิงโอ้หมูโบยิงนะจำมันเก็บมาเมื่อกี้ทำไรโอยิงนี่แอนเน็ตน่าจะตายเนาะหูด,ดึงมาตัวนี้ลอยเนาะโอ้โหเบิ่ง ต้องคิวเองเนาะแต่ว่านี่เอาได้ได้ลอไรออนเนี่ยเอาได้ได้เอาได้ได้เพื่อนเอาได้ได้โอ้โหหน่อยเดียวทนเท่านั้นจังหวะนี้เบิงนระาทำมีเครื่องนี่เขาเอาคืนแน่นอนเนาะไวโอลินบ่ค่อยเปลนนี่ยนเะป็นนสกแรดงเกมนี้ต้องมาวังคิวเลน,น,นเนาะแม่นๆเนาะดึงดึงแมน่แมนๆเอาลอยไรออนจังหวะนี้โอ้โหเบิงเนาะเป็นคลิปมา เอาได้เพื่อนเอาได้จังวันนี้กุญตีใช่จังวันดูทั่วๆเรเรียบร้อยเนาะไปในนอนเราไป้โหหมดตายได้ได้รอดไล้อ่อนจังวันนี้เรียบร้อยเนาะหูเบึงแอนเน็ตจังวันนี้เลยดึงมาแบบนี้โอ้หูเบึงต้องระวังคิวเรนเนาะหูเบึงแลกเลยโอ้คิวเรียนขามาต้อมแบบนี้โอ้หูกดหูเรียบร้อยเนาะเซ็ตไบโอไปจังวันนี้เอาหูอีดึงมันอย่างวะมัจังวันนี้โอ้ตายเกือบหมดทีมแล้วจังวันนี้ทีมเราเริ่มกลับมาแล้วเนาะเกมนี้ต้องเอาปอมเลยเพื่อนจังวันนี้ โอเคหนอเบิรงเนอโห่หนอเป็นค่าทีใช้สกิลสองหนอเป็นการดึงลักๆเนี่แล้วก็แอนตี้ตามแล้วก็สกิลที่หนึ่งคอยตามหลังก็ได้หรือว่าจะกดสกิลหนึ่งก้อนแล้วก็คอยกดแอนตี้ก็ได้เนอโอ้โ่จังหวะนี้ได้สองป้อมเรียนเออะแอนดิตมาแบบนี้เอาดูแอนตี้ใส่จังหวะนี้ โอ้โหเฮ็ดต้องต้องข่ามันเพื่อนเออยิงมันยิงมันเรื่อยเพื่อนเออสวยงามกลับบ้านก่อนก่อนโอ้ไวโอ,โอ,โอ,โอตายย้อนแวนเนาะเบิ่งหน่อเลนเฮาเฮาค่อนข้างเฮ็ดได้ดีเนาะเกมนี้จะลินประมาณนี้เลยเนาะวิธีการลินมันเนาะเป็นฮีโร่อีกตัวหนึ่งเนะาะทวาจะลินสายแท่งมันสามารถผิดเกลเกลียก,กัมมาได้เนะาะทวาเขาตามตามนี้ แก๊กสามารถพาทีมชนะได้เลยเนาะจังหวะน,นี้แล้แจ็คอนเนตจังหวะน,นี้เน,นี่ยกวนปีเตจังหวะนี้อูดูดมาเพื่อนต้องเข้าแล้วเพื่อนมันเห็ดอย่างว่าห้มันหายวะสัตว์ตาเนาะโอ้โหเหลือจะเชื่อเนาะอุตส่าห์ดึงแอนเนตมาให้แล้วจังหวะกี้เนี่นอยองแล้วตอนจังหวะนี้แล้วบุ่งหมดตายหมดทีมอันน,นั้นจังหวะนี้ เขาโบมีสกิลสองนะท่ามีสกิลสองในดึงมาได้เลนะื่องนสำหรับเรื่องจังหวะนี่ต้องโดนจังหวะดีจริงนะจังหวะนี้ตัวใจโอ้โหเรียบร้อยนะ้ำมาแบบนีู้ควบควบบนี้เรียบร้อยเราสายตาบินใส่แบบนี้โอ้โหจะจตายนะสำหรับแวนโอ้โหต้องกดสลางกระถอยออกมาก,ก่อนนะจังหวะนี้ อูเบิงนอนเราไลออนสกิลค่อนข้าง,งแพงนะเนาะเขาต้องออกทอยแล้วจังละนี่ถ้าบอมิแทงเกมนี่บอกเลยว่าเขาจะลีนยากกว่านี้เนาะลีนลำบากกว่านี้เนาะสรับเกมอา V นี่บอกเลยว่าแทงนี่ค่อนข้างจำเป็นเนาบอกว่าหรือว่าจะบดจำเป็นก็ได้นเนาะมมน่นขอขึ้นกับเกมนะถ้า่าทีมาลินดีแต่แทงก็จะมีประโยชน์เนาะถ้าทีมาลีนกลางแทงก็จะเปลี่ยนตัวที ความค้างทวงเลยเนาะอืมเอาจาังวันนี้แอนเนตอูเบิงเนาะดูดเว้าวจังวันนี้อลล๋อรอไดออนต้องแก้แควนรอลไดลออน,นอจังวันนี้เอาเลยเพื่อนโอ้โหนนมันแบมันต้ทานเลนยจังวันนี้อ้หน่อยเดียวเท่านั้นเนาะ สตาร์มันหุนนะว่าเขาเป็นงานเนาะบนคีเลนจังหวะนี้้ะแต่อ้มันฮูทามนะจังหวะนี้โบวีนโอ้จังหวะนี้นะแต่โอ้จังหวะนี้ผม,มเรียบร้อยเนาะดูดมามีท็อสกิลหนึ่งเวลากดอันนี้ใช้จังหวะนี้ดูดมาเขาวนม,มันโอ้โหเบิ่งเนาะ กดชะล่างฮวเวนมูนเนาะโอ้โหเบิ้งโอ้โหเบิ้งอ่ะทีมเราได้เปลี่ยนเราจะมปนเอามาเรียนมาตอนนี้เอาดึงมาตอนนี้กดสกิลหนึ่งเนาะโอ้โหเบิ้งเนาะประมาณนี้เนาะสำหรับการลรีนนี่ลืมสอนลืมอะไรทําไมกะขอโทษขออภัยเนาะมันมันเกินเนาะเกมนี้บอกเลยว่าทึกทนนานแน่นอนสำหรับการออกเซต์อาเทมิเซ์นี้ จังหวะนี้เขาต้องเอาป้อมกลางเลยจังหวะน,นี้ไม่ส่วนมนาะเอาป้อมหนระือดันดันเลยเนะาะเขาจังหวะน,นี้กดเลนหนึ่งได้สักทีมเัาก็จะเรีนสบายเนาะเนาะได้ป้อมในนอน,นจังหวะนี้เราได้ได้คิวเรียนนี่เพื่อนถ้าดึงอ้ดึงจะดึงอะไรทำไมก็ต้องเบร์มูมนะเ,เนาะแอนเน็ตจังหวะนี้เลยโอ้โหเบิงมูงนะดึงคลิปมา เบิงมูเนาะถ้าบ่มีมูนี่เขาดึงมากละลาลาเนาะบาตายเนาะอ้ศัตรูจังหวะน,นี้น่าใจโอ้จังหวะน,นี้ไว้โอยิงไปเรื่อยโอ้ยเสร็จลอยเนาะเอ้วเข้ามาแบบน,นี้เอาควนตีใส่จังหวะน,นี้โอ้จะควันตีเนาะ โอ้โหสั้นกันไปนะถ้ายาวกันนี้บอกเลยจบได้ได้ได้หน่พาหมุดจบได้ใช่ขาดหลอดเลยอ้อนได้ในเกมนี้จบในนอนอะ่ะโอ้โหดึงมาเป็นกวตาากนติสจังหวะนี่โอ้โหเบื้งหนอโอ้โหตายสามเล่นศัตรูจังหวะเมื่อกี้นี่ต้องหิบจบเกมแล้วจังหวะนี้ ตัเลือดลงเพราะพวกมันตัวรัวสดุเราต้องเข้ามาจบแล้วเนาะเกมนี้ตัวบมาแบบนี้โอเคนะกระเบาเป็นวนะัจับทรีพีนี่ถ้ายนี่กับฝากกดไลค์กดแชร์เฟซ o o ๊ก u ูทูบติ๊กตอกมาไว้เจอกันอีพีหนาเนนะาะบาย